สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม คลิปนี้พามาดูพ่อ เล่ไม้นะครับ ทำตู้ลำโพงครับ ตีตู้ลำโพงไว้ใช้เองนะครับผม
เออได้ยินอยู่ แค่นั้นใส่บ่ได้แล้วโค้งแห้งกันโค้งซ้ายโค้งขวาเอากี่ก็ตัด
เขาขึ้นซาลีแล้วเขาลอง ทำตู้เสียงกลางไม่ใช้นะครับผม โอ้ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ที่ลิขสิทธิ์ไปอีก
ลิขสิทธิ์เพลง
ลิขสิทธิ์บ่ฮู้นำเขาเด้อ ใช่ล่ะ ว่าไม่จีบไปว่าใส่ซั่น ตัดสี่ฝาเมื่อนั้นก็ตัดน้ำหลัง
เอาหนามันก่อนนะครับ
เอาขางมันก่อน ฝาหลังเนี่ยค่อยตัด โค้งหน้าใส่ไป
เดี๋ยวพ่อยกตัวนั้นขึ้นมาสู่กล่องก่อน
ยังไง
ผาหน้าที่พ่อตัดแล้ว
หาหน้าได้พูดหาหน้าพี่ เอ้าโซ่กล้องก็เอาโซ่
นี่ครับฝาหน้าที่ ฝาหน้าพะนะ ฝาหน้าครับ ลำโพงดอก12ครับผม แหลมเป็นของหยังพ่อ แหลมยี่ห้ออะไรครับ ผมก็ลืมไปหมด ผมก็ลืมไปแล้วนี่
ซุปเปอร์ เห็นบ่แหลม
แหลมเป็น เขาเอื้อนอหย่าง ดังดีนะครับนี่แหลมตัวนี้
ซุปเปอร์ 20 PA
แหลม PA นะครับ ใสดีนะครับทุกคน
โมเดล PA โมเดล ก็ตัวนั้นมันเหลือพอจะได้เจาะฝาหนา
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขออนุญาตไป ม้างตู้ลำโพงก่อนครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ